ทรัพยากรในโลก มีเพียงพอสำหรับ หล่อเลี้ยงคนทั้งโลก แต่ไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยง คนที่มีความโลภเพียงหนึ่งคน คำกล่าวนี้เป็นของท่านมหาตมะคานธี มหาบุรุษของโลก ที่ปลดปล่อยอินเดียจากเจ้าอาณานิคมอังกฤษ ทุกท่าน เห็นด้วยกับอมตะวาจา นี้หรือไม่ครับ โดยธรรมชาติของมนุษย์เรา ไม่มีความโลภ แต่มีสิ่งกระตุ้น3อย่างนะครับ3อย่างนั้นคือความอยากได้ อยากมี ความอยากเป็น มากระตุ้นจิตใจของมนุษย์ ความโลภ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ น่าขยะแขยง และเป็นภัยต่อสังคม พฤติกรรมของคนโลภ เมื่อเขาอยากได้สิ่งใดแล้ว เขาจะทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม หรือทำลายผู้อื่น ในกลุ่มของคนที่เป็นคนโลภ ก็อย่างเช่น ค้าของเถื่อน นะครับค้ายาเสพติด ฉ้อฉล หลอกลวงเอาทรัพย์ ทุจริตคอร์รัปชันกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของคนโลภ ปัจจุบันเนี่ย อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ จิตใจของเราเอง ก็เปลี่ยนแปลงเพราะมีเพื่อน ที่ชื่อว่าโลภ มาตีสนิททุกวัน ผมมีอุทาหรณ์เหตุการณ์ ดังต่อไปนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น กับ นางเล็ก อุ่นดีอายุ 72 ปีเป็นชาวจังหวัดสระบุรี เช้าของวันอาทิตย์ที่อากาศสดใส ยายเล็กนั่งอยู่หน้าบ้านทันใดนั้น รถเก๋งจอด วิ่งมาจอดที่หน้าบ้าน พร้อมกับมีชายหญิง3 คนเดินลงมาเป็นชาย1หญิง2เข้าทำทีสอบถามยายเล็กว่า แถวบ้านมีใครขายที่ดินไหม เจ้านายอยากซื้อที่ดินประมาณสัก4 ไร่ ถ้ายายเล็กมีก็ช่วยหาด้วยแล้วจะมีค่าในหน้าให้ และบอกกับยายเล็กว่า วันพุธจะมาหาอีกครั้งนะ ผ่านไป3 วัน เมื่อถึงวันพุธ3 คนนั้นก็มาหายายเล็กอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาบอกว่าอ๋อได้ยินข่าวว่านายทานทองอ่ะ เขามีที่15 ไร่ นะครับ ขายไร่ละ800,000เป็นเงิน12 ล้านบาท ถ้าขายได้จะมีค่าในหน้า แล้วก็มาชักชวนยายเล็ก โอ้โลมปฏิโลมให้พาไปที่บ้านนายทานทอง ยายเล็กฟังแล้วก็เคลิ้มก็พาไปพอไปถึงบ้านนายทานทองยายเล็กก็ปล่อยให้4 คนนั้นน่ะคุยกันเรื่อง ที่ดินว่าราคาเท่าไหร่อย่างไร อีกไม่นาน ในเวลาต่อมาก็มีรถเก๋งคันหนึ่งวิ่งมาหน้าบ้านนายทานทองเป็นชายแต่งตัวภูมิฐาน มีฐานะ มาบอกว่าเป็นเจ้านาย แล้วมาวางมัดจำ500,000 บาท แล้วก็บอกว่าตัวเองติดภารกิจที่จะไปต่างประเทศ บอกให้3 คนนั้นดำเนินเรื่องซื้อขายที่ดิน แล้วก็เดินทางกลับ นายทานทองก็บอกว่า500,000ไม่พอหรอกผมติดจำนองอยู่กับร้านทองที่ในเมืองอ่ะ2 ล้าน3 คนนั้นก็คุยกันว่า แต่ละคนมี200,000 300,000 500,000มันไม่พอที่ไปถ่ายหรอกเพราะ2 ล้าน ก็หันมาถามยายเล็กว่ายายเล็กมีตังค์เท่าไหร่ ยายเล็กบอกว่ามี 80,000 3 คนนั้นก็เข้ามาโอ้โลมปฏิโลมหวานล้อมว่าเนี่ยถ้าถ่ายมาได้แล้วจะได้ค่าในหน้าเท่านั้นเท่านี้ยายเล็กเชื่อก็พาเข้าไป ถอนเงิน 80,000 มาหนึ่งในนั้นก็บอกยายเล็กว่านี่ยายเล็กเอาเงิน 80,000 ให้คนข้างๆนะเอาเป็นบัญชี เสร็จแล้ว ขับรถวน ในเมืองหลายรอบแล้วมาจอดที่ร้านถ่ายเอกสาร พอจอดเสร็จแล้วก็บอกยายเล็กว่าไปถ่ายเอกสาร3 ใบนะ เพื่อมาประกอบกับการรับค่าในหน้ายายเล็กก็เข้าไปถ่ายเอกสารพอเดินออกมาตกใจ รถและคนหายไป พอได้สติโอ้โดนมิจฉาชีพหลอก เอาเงินหนีเข้าเก็บเลขไปแล้ว ท่านสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุกท่านคงเคยได้ยินคำสุภาษิตที่ว่าโลภมากลาภหายนะครับ เพราะคนเราเมื่อโลภละโมบโลภมาก อยากมีอยากได้อยากเป็น ไม่รู้จักพอ สุดท้ายจุดจบของคนโลภคือไม่ได้อะไรเลย เมื่อเรามีสติ ในการดำเนินชีวิตเราจะก้าวพ้นวิกฤตนั้น ไปได้อย่างดี คนที่รู้จักพอ เป็นคนที่ สบายใจ แต่คนที่ไม่รู้จักพอเป็นคนที่วุ่นวาย แสวงหาไม่หยุดยั้ง ขอให้ทุกท่านระลึกเสมอว่า พอใจตามที่มี ยินดี ตามที่ได้ ละโลภไว้ ไม่เสียใจเลย